สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยค่านิยมไทยค่ะ เมื่อวันจันทร์เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าค่านิยมไปแล้วนะ แล้วก็เราเป็นคนไทยนะคะ ค่านิยมที่สำคัญของคนไทยเราอย่างหนึ่งเลยก็คือการไหว้นั่นเองค่ะ เวลาที่เราเจอกันเราก็จะพนมมือไหว้แล้วก็พูดคำว่าสวัสดีนะคะ และผู้ชายพูดครับ ผู้หญิงพูดค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะค่านิยมอีกอย่างหนึ่งของคนไทยก็คือการรู้จักอ่อนน้อมนะคะ แล้วก็พูดจาไพเราะนั่นเองค่ะสำหรับในวันนี้นะครูเจนก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับค่านิยมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของคนไทยเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความกตัญญูค่ะ เด็กๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เด็กๆคิดว่าคำว่ากตัญญูแปลว่าอะไรคะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานเรื่องนี้กันนะคะ ไปฟังนิทานกันก่อน แล้วเราก็จะได้คำตอบของคำว่ากตัญญูค่ะ ไปฟังนิทานเรื่องนี้กันก่อนเลยค่ะ
เรื่องลูกหมีกตัญญู แม่หมีแสนดี คอยมอบความรัก เลี้ยงดูฟูมฟัก จนลูกเติบโต แม่หมีวานให้ทำสิ่งใด ลูกหมีเต็มใจทำให้อย่างดี ดูสิดูสิ ลูกหมีกตัญญู พ่อหมีทำงานขยันจริงหนา เพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่าย พ่อหมีเหน็ดเหนื่อย ลูกหมีเข้าใจ เตรียมน้ำแก้วใหญ่ ไว้ให้พ่อกิน ดูสิดูสิ ลูกหมีกตัญญู ปู่ย่าใจดี อุ้มชูลูกหมี สอนสั่งสิ่งดี ลูกหมีจำได้ ลูกหมีไม่ดื้อ เชื่อฟังผู้ใหญ่ ปู่ย่าชื่นใจ หลานเป็นเด็กดี ดูสิดูสิ ลูกหมีกตัญญู ตายายคอยช่วย ดูแลลูกหมี ในเวลาที่ลูกหมีป่วยไข้ ยามที่ตายายนั้นไม่สบาย ลูกหมีห่วงใย ใส่ใจดูแล ดูสิดูสิ ลูกหมีกตัญญู ความรู้มากมาย ที่ได้เรียนรู้ มา จากคุณครูผู้ให้วิชา เมื่อเห็นคุณครูถือของเดินมา ลูกหมีอาสา ขอช่วยคุณครู ดูสิดูสิ ลูกหมีกตัญญู ลูกหมีตัวน้อย รู้กตัญญู ช่างน่าเอ็นดู ใครก็รักใคร่ คุณธรรมนี้ควรจำใส่ใจ หนูก็ทำได้ มามะลองดู ลูกหมีกตัญญู ลูกหมีอยากจะตอบแทนผู้มีพระคุณ ทั้งครอบครัวที่คอยมอบความรักให้เสมอมา และคุณครูที่มอบความรู้ให้มากมาย และลูกหมีจะแสดงความกตัญญูอย่างไรนะ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับนิทานที่ครูเจนบอกนะ คำว่ากตัญญูก็คือการรู้จักบุญคุณ รู้คุณของผู้ที่มีพระคุณกับเรานั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่ ต่อคุณครู แล้วก็ต่อคนบุคคลในครอบครัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อเรารู้จักบุญคุณแล้ว เราก็ต้องรู้จักวิธีการแสดงถึงความกตัญญู การรู้จักตอบแทนบุญคุณนะคะ เด็กๆจะมีวิธีการตอบแทนบุญคุณของผู้ที่มีพระคุณยังไงกันบ้างคะ ง่ายๆเลยนะคะ อย่างแรกเลย เชื่อฟังค่ะ เชื่อฟังบุคคลในครอบครัว เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครู เมื่อเชื่อฟังแล้วเด็กๆปฏิบัติตามนะคะ นอกจากนี้ก็ตั้งใจเรียนนะ แล้วก็ช่วยเหลืองานเท่าที่จะทำได้นะคะ ช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆ หรือว่าช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ เช่น ช่วยดูแลน้องนะคะ หรือว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่กลับจากที่ทำงานปวดเมื่อยนะ คุณปู่คุณย่าแก่แล้วปวดเมื่อยนะคะ เด็กๆก็อาจจะเข้าไปบีบนวดนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นนะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นได้ทำงานนะคะ ป่านนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะแก่แล้วเนาะ ทำงานไม่ไหวนะคะ เมื่อเด็กๆไปทำงานแล้วก็ได้รับเงิน มีรายได้ได้รับเงินเดือน มีเงินเด็กๆก็อาจจะนำเงินนะคะ มาให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ทำงานไม่ไหวแล้ว เด็กๆก็ อ่าเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เป็นการตอบแทนนะคะ เวลาท่านเจ็บป่วยก็พาไปหาหมอ นี่ก็คือการตอบแทนบุญคุณ เป็นผู้ที่มีความกตัญญูนั่นเองค่ะ และสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ครูเจนมีการบ้านสองอย่างด้วยกันเลยนะ การบ้านนะคะ ใบงานที่สอง เลขนั่นเองค่ะ ครูเจนเคยสอนเลขไทยเด็กๆไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะทำใบงานนี้ เดี๋ยวเราไปดูคลิป เลขไทยตัวเลขไทยกันก่อนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้มานับเลขกัน น้องๆหนูๆจะสามารถนับเลขตามพี่คนนี้ได้หรือไม่ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า น้องๆเก่งมากเลยครับมาถึงครึ่งทางแล้ว หก เจ็ด เห็นแม่เต่ากันบ้างไหมครับ แปด เก้า สิบ ใครนับถึงสิบเก่งมากๆเลยครับ
เลขไทย หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า สิบ สิบ
เมื่อทบทวนแล้วนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดใบงานที่สองกันนะคะ อันนี้ง่ายมากๆเลยเพราะว่าครูเจน่ะมี ตัวเลขแถวบนเป็นตัวเลขอาราบิกมาให้ แล้วก็ตัวเลขไทยอยู่แถวล่างนะคะ เอาไว้สำหรับเช็คได้ เวลาที่เด็กๆทำนะคะ เด็กๆก็นับจำนวนก่อน อย่างเช่นมะม่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีมะม่วงหกผล เรา รู้จักเลขอาราบิกที่เป็นเลขหกแล้วนะ เรารู้จักเลขไทยหรือเปล่า ถ้าเรามั่นใจเราก็วงกลมลงไปที่เลขนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็สามารถที่จะมาเช็คจากแถวด้านบนได้ค่ะ ว่าเลขหกก็คือตัวไหนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เด็กๆลองทำดู มีทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ ง่ายๆนิดเดียวค่ะ อย่าลืมระบายสีด้วยนะ แล้วก็การบ้านอีกอันนึงนะคะ ก็คือใบงานที่สามค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้วิธีการสาน การสานนะคะ คนไทยเราก็จะมีข้าวของเครื่องใช้ที่มาจากการสานนะ ตะกร้ากระบุงกระจาดต่างๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ครูเจนไม่ได้ให้เด็กๆทำยากขนาดนั้นนะ ครูเจนจะมาสอนให้เด็กๆเรียนรู้พื้นฐานของการสานแบบง่ายๆสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ไปงานที่สามนะคะ วันนี้เราก็จะมาฝึกการสานกระดาษกันค่ะ ใบงานนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เป็นกระดาษสี มีสองสีนะคะ กระดาษสีแผ่นหนึ่งจะมีตัวเลขที่อยู่ด้านล่าง ส่วนอีกแผ่นหนึ่งก็จะไม่มีตัวเลขอะไรนะคะ ที่สำคัญก็คือกรรไกรค่ะ แล้วก็กาวค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาตัดกระดาษแผ่นที่มีตัวเลขก่อน เวลาที่เด็กๆตัดนะคะ ก็คือเราจะตัดถึงแค่ขอบตรงนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ เด็กๆพยายามตัดให้ตรงนะคะ จะมีเส้นปะให้อยู่แล้ว ค่อยๆตัดไปนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นเหมือนกระโปรงแบบนี้นะคะ ถ้าเด็กๆพลิกดูด้านหลัง จะเห็นเทปสีขาวๆนะคะ ตรงนี้เป็นเทปกาวสองหน้า ถ้าเราลอกออกก็จะเป็นกาวค่ะ สามารถแปะลงไปในใบงานได้นะคะ อ่า เมื่อตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็ลอกกาวจากด้านหลังเลยค่ะ อ่า จะเป็นกาวสองหน้านะคะ ลอกออกแบบนี้ค่ะ เด็กๆลองกดๆดูเบาๆนะ จะเห็นว่ามีกาวอยู่นะคะ แล้วเราก็แปะวางลงไปในนี้เลยค่ะ พยายามวางให้ตรงนะ แบบนี้นะคะ อ่า แค่นี้งานก็จะติดกับใบงานแล้วนะคะ ส่วนกระดาษอีกแผ่นหนึ่งที่ไม่มีตัวเลขอะไรนะคะ เราก็จะตัดออกมาเป็นเส้นๆค่ะ ตัดตามเส้นรอยประเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเราตัดกระดาษเป็นเส้นนะคะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการสานกันนะคะ วิธีการสานก็คือเราจะสลับสลับลายก็คือสอดกระดาษเข้าไปนะคะ แล้วก็สลับขึ้นลง โดยที่เราดูที่ตัวเลขนะคะ ด้านล่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เด็กๆจะเห็นเครื่องหมายดอกจันตรงนี้นะคะ นี่จะมีเครื่องหมายดอกจันอยู่นะคะ มีแบบเว้นนะ ช่องเว้นช่องนะคะ เราก็จะเริ่มด้วย อันที่หนึ่งนะคะ เราจะทับ อ่า เราจะใช้สีเขียวนะคะ ทับ ทับลงไปก่อนนะ แล้วเราก็ผ่านเลขสองนะคะ ทับเลขสามที่เป็นเครื่องหมายดอกจันนะคะ แล้วก็สอดใต้เลขสี่ค่ะ ทับเลขห้า แล้วก็สอดใต้เลขหกนะคะ ทับเลขเจ็ด จากนั้นก็สอดใต้เลขแปดค่ะ ทับเลขเก้า แล้วก็สอดท้ายเลขสิบค่ะ ใต้เลขสิบค่ะ อ่า แบบนี้นี่เองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ อ่า เส้นแรกนะคะ เราทับดอกเครื่องหมาย อ่า เลขที่มีเครื่องหมายดอกจันไปแล้ว เส้นที่สอง เราก็จะสอดใต้ค่ะ สอดใต้เส้นที่มีเครื่องหมายดอกจัน อ่า สอดใต้เลขสามที่มีเครื่องหมายดอกจัน ทับเลขสี่ สอดใต้เครื่องหมายดอกจัน เลขห้า ทับเลขหก สอดใต้เครื่องหมายดอกจัน เลขเจ็ด ทับเลขแปด สอดใต้เครื่องหมายดอกจัน เลขที่เก้า แล้วก็ทับเลขสิบค่ะ นี่ เด็กๆจะสังเกตว่าเกิดเป็นลวดลายที่สลับกันแล้วนะคะ เด็กก็ดึงสามารถดึงขยับไปมาได้นะคะ ให้เสมอกัน เสร็จปุ๊บ เส้นที่สาม เราก็จะทำเหมือนเส้นที่หนึ่งค่ะ คือทับเส้นที่มีตัวเลขที่มีเครื่องหมายดอกจันนะคะ นั่นก็หมายความว่าเราจะทับเส้นที่หนึ่ง สอดใต้เส้นที่สอง ทับเส้นที่สาม สอดใต้เลขที่สี่ ทับเลขที่ห้า สอดใต้เลขที่หก ทับเลขที่เจ็ด สอดใต้เลขที่แปด ทับเลขที่เก้าแล้วก็ สอดท้ายเลขที่สิบค่ะ ลวดลายจะต้องสลับกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เด็กๆก็ทำสลับกันไปจน หมดกระดาษเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ เมื่อเรา สานเสร็จนะคะ ครบทุกเส้นแล้ว ก็จะ เกิดเป็นลวดลายสลับลายแบบนี้ค่ะ ทีนี้ถ้าเด็กๆกลัวว่า อ่ากระดาษจะหลุดออกนะคะ ก็สามารถใช้กาวค่ะ เราก็จะทากาว ติดกาวลงไปได้เลยนะคะ เวลาที่เราสานไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีรู เราเห็นรูนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้มือค่อยๆขยับเลื่อนได้นะคะ อ่า เลื่อนทีละเส้นนะคะ ค่อยๆขยับเลื่อนนะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ ส่วนของตรงนี้เราก็ ทากาวนะคะ อ่า เด็กอาจจะใช้กาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวแท่งที่คุณครูแจกไปก็ได้นะคะ นี่ตรงนี้เราก็ ทากาว ให้ ติดสนิทแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รวมถึงด้านข้างด้วยนะคะ โอเคค่ะ ใบงานการสานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ นอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้พื้นฐานการสานแล้วก็ยังจะได้ฝึกสมาธิด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ ยากหรือเปล่าคะ การสานไม่ยากเลยนะ เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ ค่อยๆตัดแล้วก็ค่อยๆทำ จะเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้หลายอย่างเลยนะ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับความกตัญญูนะคะ การตอบแทนบุญคุณของผู้ที่มีพระคุณ ได้เรียนรู้ทบทวนเลขไทยแล้วก็ได้ฝึกการสานด้วยนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆค่อยๆทำไปนะคะ การบ้านไม่ยากเลย แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ครูเจนขอลาไปก่อนนะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ